ข้าเครื่องพม่าก็คือเจ้นนั่นเลยชาวฮะันบอ้ชาวฮะโบได้เดินตะกี้เลครับกับโมาก็เป็นบนไม้เดียตอนนําชาวฮะใช่จันคือเดินเข้ามาเลยมาคือเจ่มันกบบเป็นอันกระชากแชฮ่าเด้กันแบบแชงฮาคือดิ้น้อยว่ากันน้อยก็เนยช่าฮะเนะเดินเข้ามาเลย พี่น้องเปิดภาพมากับ,บมาเลยทางาไหนเลยรถบัตนี่เนะาะบใหญ่จกหลินทางาไหนเลยบักราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบอร์สคูสุกุนโอวาชิยูในและต่างประเทศกยนน็ยินดีต้อนรับคัสู่ซองมาไลพาลุยคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้องรถเพิ่นสีมาจกหลินเถางเฮียนบน่เนาะนี่เนาะ

รถชิขาวนี่นี่พี่น้องเลยโอ้เพื่อนเจ็ดน้องยันนี่บ่นี่เน,น,นาะแปลงทางเอาดินในนี่พี่น้องเลยเอาดินเข้าห้องเฮียนพี่น้องเลยกู Dạ đấy, dạ โตอือ anh ทีในรถคันนี้น่ะสบาย không เด้อ

นี่ชามเชนหี่คนบ่าหอดาิกเอาไดยแบนี้มาไหนมนาแมนาหันแหงนาก็คนบ่าชามิกทนะครับเออชามินี้คนกหันแชามเช่นหคนบ่าหอดชาิคนอบ่าก็ันแหละคำมันน้อยเอาขมาเออมนดนนอี่ยงไม่ชามช น่อชาเคนเอาชวหาบ่เดือบอยู่บ่อคนบ่อเอาชาวมบ่ได้ยาลดนกระทืบยู้น้ำมันบ่งเขาบุกมาได้น้ำมันจะมนะขอน้ำชาวหาใช่เอาจะคาไเพื่อนน้ำมันนะที่ให้คาน้ำมันอีกชาวหาลบกันเจ้าที่เลกเขาขึ้มาเเอ้าัวเองกะ คนบอกว่าชามเาอชาวฮะคณะคอน้ำฟ้ชชาไปเหวียงเจ้าเจ้าเป็นแมงยูขาชิ้นเื่องขามากข้เจ้นะนรน้ชาวฮะก่อนน้ำาวฮะโบ่่ายเดินตะกี้นะครับผมมาเาเป็นบนไมนเวคอน้ำชาวฮซะจันคือเดินเข้ามาเลยมาคือเจ้านี่มันกับบุเงดอขันกรานกระานตินกระตินนี่เลยขันแบบเชนฮาคือนิดน่อยเจ้ากันนิดหนชาวฮฮล เดินเข้ามาเลยเออชอยตางชอยียนเออกาแมาชอยียนบ่แม่ชีวาใช้บุคคลน้อใจเออพอน้ำเัอผมบอกผมบอกอัดาร์หนึงเาพ่อลงาสาวบ่แม่าราวาร์นี่ให้าวาเดี๋ยวว่ากันอชเออชาเลยทั้งนั้นบ่พ่อเล็กๆน้อยๆทังบ้านกับนบ้านกับต้น ิ่แต่มันซ้ำเชนคนเ่า้นนี้มันเปลี่ยนคำว่าแล้วแต่ว่าหันเร่คนก็ว่าเรานานีแล้วว่าเออคอยหันเร้งนี้คอยหันแต่ผู้ผู้ใจเงินหันแ้วอ่ะแต่เก่าหันไ่คอยว่าแล้วเลยเด้อว่าซ้ำแชนคันหนึ่งห้านชิดเจ้าทเสนอทางัตียงนว่าวตะกี้นะแมนกี่ารถรถหนึ่งซ้ำแชนเนเลยเราสามสิบรถนบาที่บ้านชุกพังเรื่องรถได้ขอดาพังแล้วถ่าว่ามันร้ายด้สีหาชิ สามเนกดเอาขเบอกไปด้มันบอกเาเรื่องจะมาไลายบอกวาเขาง่ยมาได้รลายเนาะกมีแต่งเงี้ยนี่แตเก่ากับเพิ่นหาคเลยเด้ออธิบายังเลยะาน้ไดแล้สามชุกซมันน้อยละมทีเขามันน้อยขันมันมาจากระตุกลงมาหัวเลยนะเาพี่นเนาะเนาะเอ่าเพ่นาเ่าพ่นา่นา่เาเ่นนนนน

ทนี้นี่การมานเยยุยอมาแม่เพิ่นได้ยุกยอมาแหละว่าในนั่นก็คือว่าตัดโทษนะะเออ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 เอาเอาเเออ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 เอาแอ่เออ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 วเองกอเ้อ้ออออเออออเออนเออเออออเอเอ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 ้ออเอเอเเออ่เออ่อ

ได้ันม่ได้ได้จัก้วนนสว่าได้กันว่าสามสิบก็คิดว่าเจ้าว่าอาอะไร้นเเาอยู่บอกปะตคิดแล้วมั่งใหญ่เออเจ้าไ่ได้บอกราคาให้ทั้งบ่อเตียงพังวโอ้ยแม่นแม่เนะเจ้าบ่ได้เสนอราคาให้ทั้งบ่อยตายงเนาะเมื่อะเียบกเออมัน แมนแมนยูว่าพอนํำชาวฮเขากะขอนํำเพิ่นอีกชาวฮาบมแนเขาสิให้เมื่อลเขากะสิเอายูแม่หรอเขาสิเอาชาวฮหันแต่ว่าคนมาหอดพีเลยกันชาวฮากบรดให้หันเอาอีกอะเรนมั เพราะว่ารถมันก็คือสิ้เพิ่นโอ้เพื่อเพิ่นยกย้ายเนาะเพื่อเพิ่นยกย้ายมาก็มันก็ว่าเพินได้เข้มนเออว่าจไเมื่อลก็าเนาะคอ่ลงกันไว้น่ะบ่ง่ายคือบเพิ่นไว้30รถเนาะเอ้าบัดนี้้ฮะอือบัดนี้น่ะคือ่ง่ายมาเาว่ากัน25 คนว่าจังที่เอาคนเือยจังเฮยแล้วก็ทอกใชเดินาเลยลุกนนล้วมันจะัใหม่ก่อนลงแล้วเพิ่นก็ตกลงอยู่เนาะก็มือลยมอยากเอาใหม่เลยเาไปเลยนี่เเงินโต้เงิเอบบมเต้นๆเลทางบ้านเขาเก็บใช้กันมเพื่อนเราท่านนั่นท่านนี่ก็บเว่ากัเพราะว่าเพิ่นก็ชอยลายเดี๋ยดีลายลยเพืเอับห้ารถต่อจากเยรารถนี่กเจ็ดสน ซีลดเนี่ยก็เทไรเก็บเชนบวกเก็บเชนเป็นล้านซีล้านซีเออล้านซีแล้วบวกอีกสามแสนเป็นเทไรได้สีล้านห้าล้านหกล้านเจ็ดล้านเจ็ดแสนห้าสบพันกับว่าได้ลายกับมีแต่ไปเก็บในส่วนนั้นกับว่าได้ดวงลายเก็บเพื่อนละี่ห้าสิบพันกับพอแล้วกัได้เอาน้ำใจกันไปค้าเพื่อนเพื่อนกัโเพื่อนกับลงทุนมาให้เ้าอะไร ปกติเพิ่นบ่เขามาได้ามแมนปกติเพิ่นไหน้ยแล้วแมนแก็ปกติเพิ่นไหนกเพิ่นยกง่ายเนาะเพิ่นยาวก็เพิ่นหน่อก็เพิ่นา่เพคน้อยก็เพิ่นยาวเพ้่นห่อิลูกา่

่ยกลังมดนี่เพาปเวเ่าจานว่าวเอเอรเตีงยัง้ยไปว่าวดักสะจลมอ่ะเอาสามิบกระชามเลยเอาเข้ามานี่หันซาฮะะจห็นเ้าเดือนเอ้ยหันเป็นชามชินี่ยนะได้มาหอดสามสิบเลยเด่อเตียงกันแ่ว่าไม่พยยาเอาเลยเรายกล้กหรือเปลาหัน Nên nắp ở đây no. chạy chạy vậy, họ chỉ đưa 2 lớp vào hàn no. Hàn thường hàn, hàn, hàn hà, này thẳng Nên lâu còn lén Có tí, có 1 ừ. tí nữa, có 1 tí nữa ai mổ Chịu bẹp mấy, không bao giờ chạy chạy Ủa, ừ, nếu chạy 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 เจ้านี่เป hey, uh, ็นในบ้านี่กาเก็บกันนคราง่ไนก็วบรวมมันยินดูกบ้านนี่ก็ได้อยู่นะแมู่ิกาาาเนาชมาเารวมกันเอารวมกันได้าารอยั้นหนึงสามเส้นฮ้าต้นหนึ่เนจดเส้นแล้วเก็บปูะ

มันเรือกระสอบย้ายไปเถอะนะผมว่าเอาไปงี้เคืนพรมจะปิดอ่เพราะว่าบานว่าเงินเราพี่ฆ่าอะไรแต่ตัวเองก็ให้ยกเลิกแล้วเนาะเออกำลังกำบบนนกเลิกที่จะรถฮารถไทยนี่แกเอาไม่สนนั่แหละอันนี้ใช้จ่ายเอาฮาเดนนี่เหรอเหรอแล้วเอาเวียนเอาเชาฮาซะเอาตามตามรับเงินหนึ่งวันเช้าเออเราก็บอาเองว่าเท่าอ๋อเช้าไหนเต็ม จตริยมกินบัดนี้หักแห้งอลไ เพียนของร่วมบัดซามเชนห่าดินเขาเอาให้อยู่ใกล้ๆนี่นี่หลบหน้าเขาบอกได้ใช่เออเออเออเกินไปแหงแหงใกล้ไปแหงแพงดิเนื่องมาป็นของร่วมกันนะซอยกันใกล้อยู่เป็นส่วนบุคคลเดืองน้ำมันเขาแน่อันนี้เอาเนื้อนี่แต่แหงบัดซ้ำห่างอยง่ายนี่นะจากรถแปลงเพียนนั่นผมจะเกินนั้นนั้นชั้นแนนะซิกแมตจังใกล้ๆนี่ยผมบอกเลย

อไ้่ัน้นป่เลยหมุนปาไปยู ไปหาลูกชายตนเด้อใชใ้ลูกชาคนใหญ่นะไว่าป้องเปน่านลายยางนี่าุกงาโอเคจ่าเพื่นไทยไหมเดีว่าเอาบัตอามาส่วนรวมเนาะัก่ไดนอกไหมเท่ากับบุคคล พูดต <Sky jogo. S 1> ้นปลาสาเหตุพี่น้นงมาน้องมาแนงมากระโจรถว่าคุงไมยว่าตะกี้เพิ่นเอารถชามเชนบ่เรือเลนั่งบว่าคุยกันเมื่อไหนะอนี้นะโอ้หอะู้กาใช่ใช่ป้องทังทางทางชื่ข้นู้อย่างนะมาเลยกันเเวมแมนมาเลยเห็นรถคนจอดตีเลยเนาะกับ้ยู้ากัมาม่อยากะกินข้าว เออเออเออวยที่นั่น้วยเนาะว่าไงเพิ่นเพิ่นจังเพื่นจกใครนี่คันตาเนี่โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ว่าไรได้ขอจบคลิปไม่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ดสูุกคนที่เข้ามาติดตามนะให้กำลังใจทั้งซองบอไรเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดี